วันนี้ตี๋น้อยจะพาพี่ๆมาชมรอก Shimano NEXAVE นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับพี่ๆครับ ก็จะมีหลากหลายเบอร์ให้พี่ๆได้เลือกตั้งแต่เบอร์เล็กๆ งานกระสูบ งานเก็บกระพงนะครับ ไปจนถึงงานกลางๆนะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย หรือว่างาน สวายแข่งนะครับในเบอร์ ซี สามพัน รวมทั้งงานตกปลาหน้าดิน งานทะเลนะครับ cast jig ที่เบอร์ สี่พัน นะครับสำหรับ Shimano NEXAVE นะครับ ก็เดี๋ยวตี๋น้อยจะค่อยๆพูดถึงตัวเบอร์ แล้วก็สเปค รวมทั้งการหยิบขึ้นมาใช้งานของรอกในแต่ละเบอร์นะครับ เพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามา หนึ่งเรื่องนะครับที่อยากได้สำหรับรอกงานเก็บกระพง งานตีเหยื่อปลอมในรหัส ซี สองพัน เอส นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงรอกในราคาพันกลางๆเนี่ยนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ Shimano ก็เลยทำโมเดล ซี สองพัน เอส เนี่ยนะครับใส่เข้ามาให้กับในรุ่นของ NEXAVE ให้กับพี่ๆนะครับ ได้ซื้อหารอกในราคาพันกลางๆเนี่ยไปใช้กันในงานเก็บกระพง งานกระสูบนะครับพี่ๆครับ เริ่มที่เบอร์ หนึ่งพัน ก่อนนะครับพี่ๆครับ เบอร์ หนึ่งพัน นะครับกับเบอร์ ซี สองพัน เอส นะครับ ความใกล้เคียงของ spool นะครับ ต้องเรียกได้ว่าเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ย spool จะลึกกว่าเบอร์ ซี สองพัน เอส นะครับพี่ๆเบอร์ หนึ่งพัน ก็ขนาด body ของรอกทั้งสองรุ่นนี้จะใกล้เคียงกันนะครับสำหรับเบอร์พันแล้วก็ ซี สองพัน เอส แต่ ซี สองพัน เอส เนี่ยนะครับที่ตี๋น้อยแนะนำนั่นคืองานเก็บกระพงนะครับ รวมทั้งเบอร์พันก็ใช้ได้เนี่ย ซี สองพัน เอส เนี่ยแนะนำใส่สายญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี อี ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด นะครับ เพราะว่าขนาด spool เนี่ยมีความตื้นอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนพี่ๆนะครับที่อยากใส่สาย พี หนึ่ง หรือว่า พี หนึ่งจุดห้า เล่นงานเก็บกระพงเหมือนกันนะครับ หรือว่างานปลาช่อน แล้วก็อยากได้รอกที่ขนาดที่ไม่ใหญ่มากก็แนะนำเป็นเบอร์พันนะครับ ตัวนี้นี่ที่พี่ๆสอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วตี๋น้อยก็เลยหยิบนะครับทั้งโมเดลของตัว NEXAVE มาแนะนำรีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนี่นะครับ เบอร์พันกับ ซี สองพัน เอส นะครับ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แต่ต่างกันที่ตัว spool เรามาดูตัวสเปคของตัว เบอร์พันแล้วก็ ซี สองพัน เอส นะครับ เบอร์พันเนี่ยนะครับ น้ำหนักตัวรอกนะครับ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ เบรกสามโล ลูกปืนสามบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ ในซีรีส์ของ NEXAVE นะครับ ลูกปืนจะเป็นสามบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ มีเป็นลูกปืนกันตีกลับด้วยนะครับ ตัว body นะครับของตัวรอกนั่นคือกาไฟนะครับ ตัว spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผ้าเบรกด้านในเป็นกำมะหยี่สีขาวนะครับ ตัวผ้าเบรกของตัว NEXAVE นะครับ ระบบแขนนะครับเป็นแบบแกนเสียบนะครับพี่ๆซึ่งสามารถสลับซ้ายขวาได้นะครับพี่ๆครับ น้องๆหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่า รอกนะครับ spinning สามารถสลับแขนนะครับจากซ้ายไปขวาหรือว่าจากขวามาซ้ายได้ไหมนะครับต้องบอกว่าสลับได้นะครับเป็นแบบแกนเสียบแบบนี้นะครับสำหรับ Nexave นะครับเป็นแบบแกนเสียบแบบนี้สลับมาหมุนขวาก็ได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตีน้อยจะค่อยๆไล่ให้พี่ๆได้ชมนะครับ งานเก็บกระพงเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงรอก spool ตื้นนะครับต้องบอกว่ามีให้เลือกน้อยรุ่นมากๆในราคาพันกลางๆนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่านะครับ ตอบโจทย์นะครับตอบรับกับราคาที่พี่ๆน้องๆนะครับอยากได้นะครับสำหรับในรหัส ซี สองพัน เอส นะครับตัวนี้นี่นะครับ ต่อไปเป็นเมื่อกี้พูดถึงเบอร์พันนะครับต่อไปจะเป็นเบอร์ ซี สองพัน เอส นะครับ ซี สองพัน เอส เนี่ยนะครับน้ำหนักตัวรอกสองร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับตัวนี้เบรกสามโลเหมือนกันนะครับเบอร์พันกับเบอร์ ซี สองพัน เอส จะเบรกเท่ากันนั่นคือสามโล นะครับนี่ นะครับต่อไปจะเป็นตัว สองพันห้าร้อย ซึ่งก็จะมีสองอัตราทดนะครับพี่ๆพี่ๆก็สอบถามกันเข้ามาแต่เบอร์หลักๆเนี่ยจะเป็น สองพันห้าร้อย เอช จี นะครับใน สองพันห้าร้อย เอช จี เนี่ยนะครับ spool ก็จะรองรับการใส่สายนะครับที่มีหน้าตัดที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับเบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี ก็เล่นได้หลากหลายงานนะครับงานปลาช่อนนะครับใส่สาย พี สอง ก็ได้หรือว่าไปเล่นงานปลาวางงานชายฝั่งนะครับ cast ปลั๊กตัวนี้ micro jig ก็ได้นะครับในรหัสเบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี ตัวนี้กำลังเบรกนะครับจะมากขึ้นนะครับนั่นคือกำลังเบรกที่สี่กิโลนะครับในเบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี นะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ซี สามพัน นะครับ ซี สามพัน เนี่ย ขนาด body กับ สองพันห้าร้อย เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับพี่ๆตัวนี้แต่ขนาดของ spool เนี่ยจะรองรับการใส่สายที่เพิ่มมากขึ้นในรหัส ซี สามพัน พี่ๆก็สามารถนะครับจะใส่สาย N ก็ได้ถ้าเป็นงานสวายแข่งนะครับใส่สาย สิบสอง โหลดหรือว่า สิบห้า โหลดก็ได้สาย N นะครับหรือว่าถ้าเป็นสาย พี อี จะเริ่มที่ หนึ่งจุดห้า ก็ได้หรือว่า พี สอง ก็ได้ได้ทั้งสายญี่ปุ่นหรือว่าสายทั่วไปก็ได้แต่ความจุของสายนะครับอาจจะแตกต่างกันนะครับทั้งสายญี่ปุ่นแล้วก็สายทั่วไปงาน cast jig นะครับงาน ทะเลนะครับน้ำเค็มก็สามารถใช้ได้นะครับขึ้นมาพี่ๆก็เอามาล้างน้ำเปล่านะครับปิดเบรกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าได้นะครับสำหรับ รอก Nexave นะครับระบบอาจจะไม่ได้ป้องกันน้ำเค็มมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพี่ๆที่สอบถามเข้ามาว่าอยากได้รอกที่เอาไปตกน้ำเค็มที่ใช้ ทริปเดียวนะครับอยากได้รอกดีๆนะครับพันกลางๆนะครับตี๋น้อยก็แนะนำในรุ่นนี้นะครับสำหรับ Shimano Nexave นะครับ ระบบแขนนะครับจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับตัวนี้ถ้าเป็น ซี สามพัน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย ก็จะเป็น knob แบบนี้นี่นะครับ กำลังเบรกนะครับถ้าเป็นเบอร์ เอ่อ ซี สามพัน นะครับกำลังเบรกจะให้มาหนึบกว่านั่นคือเก้ากิโลนะครับสำหรับ ซี สามพัน นะครับถ้าเป็น สองพันห้าร้อย เนี่ยกำลังเบรกจะอยู่ที่สี่กิโลนะครับ ก็ให้พี่ได้เลือกนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเบอร์ สี่พัน นะครับก็ตกปลาหน้าดินน้ำจืดได้สวายแข่งได้หรือว่างานทะเลนะครับ cast jig นะครับก็ได้เหมือนกันตัวนี้ใส่สาย พี อี สอง สองจุดห้า สบายๆนะครับเบอร์ สี่พัน กำลังเบรกแน่นๆนะครับตัวนี้เบรกสิบเอ็ดกิโลสำหรับ Nexzap เบอร์ สี่พัน spool รองรับการใส่สายนะครับได้มากขึ้นนะครับสำหรับตัวเบอร์ สี่พัน ตัวนี้นะครับสำหรับ Shimano Nexave ก็ให้พี่ได้เลือกนะครับทั้งห้าโมเดลนะครับตั้งแต่งานเก็บกระพงงานกระสูบงานปลาช่อนงานปลาวังชายฝั่ง micro jig แล้วก็ cast jig เลยก็ได้นะครับสำหรับ Shimano Nexave ในงบนะครับพันกลางๆไม่ถึง สองพัน นะครับวันนี้ตี๋น้อยเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกัน พี่ๆที่สนใจนะครับสามารถทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้สำหรับอุปกรณ์ตกปลานะครับที่ตี๋น้อยรีวิวนะครับวันนี้เรื่องของ Shimano Nexave เอามาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆกันประมาณนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์ แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ